สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะ อยู่กับผมอ๊อดดั้มซิ่งครับ
ทำเรื่องทำไมจะคิด ฮะ รู้สาวว่างทำไมจะคิดได้เนาะ ทำไมจะคิดยังว่าเปิ้ลคิดจากที่ผมรับไปเลยทางด้านพอ
คุณปู่นะ ไปที่ไหนครับ
ครับ เด็กวัยเล็ก
อ๋อ ปาจิกโอ้ อยู่หน้างานนะ ลอกนาที่เดิมครับ จะจบไหมครับวันนี้เดี๋ยวดูก่อน อ้าวเต็ม โอ้ ฟันใกล้จะหมดแล้วนะฟันนะ เดี๋ยวไปดูหน้างานเทครับ
ไม่ยันอย่างงี้โปรออกตัวสบายหน่อย โต
คัดเร่งเนาะ
โตไอตัวดึงมันดีเนาะ
<laughs>
เมื่อวานยันจนสงสารมัน โอ้ตัวด
นี่นะ
ี
นี่มันไม่เล่าหมดแล้วบ่ร้อน
ฮะ
ทำไมร้อนบ่ยันทั้งวันหนู
ยันทั้งวันเลยเห็นออกตัวเนี่ยดังอี ลื่นๆหน่อยไม่ไปดิ
โอ้ย
โลโลไอ้กี้ดันให้ด้วยเนี่ย
นะ รอไปแต่แกดันมาดันตั้งแต่ออกจากบ้านมานั่นแหละ
เห็นมันมาเร็ว ดันตัวนี้หน่อยเยอะ
ละลายหมด โอ้ โอ้ เดี๋ยวนั่งไปกับคุณปู่ครับ นี่ เอา ใครมานอกตรงนั้นอีกหนึ่ง เกิดปัญหาแล้วเนาะ <laughs> รถพ่วงนั้นเกิดปัญหาแล้ว
รถสูบบาป
หยับ
อยากไปเจอีกแล้วเนาะ
นี่เลยป๋าเจ๊ก
ปาทิ้งเสร็จยัง เก็บกบ
อ้าว ดูลีลาการถอยนะ นี่ครับ ป๋าชาเราถอยให้ดูนะ นี่
เราจะตุกสัก
ไม่ตกล็อก มา นี่หายจะอ้วนไปไหนหนอ
วันอยู่ในบ้าน
เอ๊ะปกติต้องออกมาคุมงานนั่นนี่
มาเมื่อ
เขาไม่ให้ออกวุ่นวายแล้ว
นั่นจะออกมาเดินอยู่
เรียบร้อย
แกมากเลย ทำเมื่อวานอยู่แล้ว
คาดลื่น
ขาดมันยัน เดี๋ยวก็มันยันอยู่นี่แล้วนะ จนเหยียบเมื่อวานแข็งอยู่ ถอยขึ้นใน ที่เทตรงนั้นถอยขึ้นไม่ไหว ถอยไปแล้วยันปั๊บเอ๊
ลื่นนะ ดีนะคาดไม่ลื่น
ลื่น มันเปียกน้ำมันเลย เหมือนในซิงพอหลังมันรั่ว ตอนนี้น้ำมันมันเหมือนน้ำมันเครื่องมันหยด
ครับหยดลงแผ่นคาดนะ
อะไรหยดข้างล่างเลย เปิดรูไว้นั่นไว้
อ๋อ ทิดพงทิดพง จับเอาแล้วเร็วทิดพงเอ้ย <laughs> ว้าวน่าวิ่งจนเนี่ยวิ่งไม่ได้วิ่งยากนี่เนาะวิ่งสบายสบายเนาะ โอ้ยเนาะ วิ่งงานกำลังจะได้เงินก็ หมดตังค์อีกเนาะป่าเจ๊กเอ้ย
ดูไอ้คันนู้นว่าขับดีๆหรอกทั้งวัน
เก้า
ขึ้นเทเลอร์กันบ้าน จะลงสตาร์ทไม่ติด
เออ ใดเป็นไรหนอใดเนาะ อ๋อ ขึ้นรันเวย์ครับ ใน สับ เออ วิ่งดีเหมือนกันนะ คุณปู่วิ่งดีเหมือนกันนะ เจอทางเรียบเนาะ ไม่ส่งอย่างเดียว โอ้ คันเร่งนี่ดูด มือดีเหมือนกันนะ ล้อใหญ่นะครับรอบจะเร็วหน่อยนะ ถึงหน้างานเทนะ ท่านปรมาจารย์เสา นู่
รับอาจารย์
แก เดี๋ยวคอยดูอาจารย์ ท่านปรมาจารย์เสาขับรถไถแบบนี้เดี๋ยวคอยดูยายแกจะขึ้นขับเอง คอยดูนะ <laughs> เนี่ยแกวิ่งแนวนี้นะวะแกกลัววะน่ะ เนี่ยวิ่งไปแนวงี้ เอา ดูลีลากันถอย วาบเรียบร้อย วาบ
เราไปเดินแนวทางเนี่ยเนื้อใครจะบะ โยบ้าเลยเจ๊
เรียบไปแล้วตรง จะมีสกีไว้ทำอะไรเนาะ
ที่รองนั่นแหละ ต้องเราไปปั่นเราต้องยกสกีขึ้นอีก
อ๋อ
งั้น สกีมันวิ่งกระดินไหนตัวนั้นมันก็ไม่ถึงมันก็ตีแต่หัว
อืม ครับ
เหมือนตะจิ๊บเนี่ยตะจิ๊บว่าเฮ้ยสกีกูทำไม มันตีดินไม่ถึงวะ
อ๋อ
ไม่ดูสกีเลย
<laughs>
สกีหนุนดินจนวิ่งมันก็ตีแต่ข้างบนนะแป๊บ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 เดียว
อ่า ไม่ปรับลงมา
เราก็ยกสกีขึ้นอีก เตะที่บ้านสกีติดข้างบนหมดเลยดิ
อ๋อ
ดูแต่วางไปมันจะ ถึงดินหมดเลย สกีเราถึงดินปุ๊บไปมันก็ลงไปข้างล่างอีก
เหมือนขี้เมาเนาะ ปรับเหมือนขี้เมาเลย อ่ะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะ ฝากกดไลค์กดติดตามอ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ